สวัสดีนะคะกัลยาณมิตรทุกท่านค่ะ นี่ก็ส่งการบ้านนะคะภาคค่ำ1ชั่วโมง แล้วก็เป็นการปฏิบัติเพื่อเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชานะคะ ก็ขอส่งความรักความปรารถนาดีไปยังกัลยาณมิตรทุกท่านนะคะ ขอให้ได้พบความสุขที่แท้จริง ความสงบที่แท้จริง และมิตรไมตรีที่แท้จริงทุกท่านนะคะ ก็วันนี้ก็ อยากจะเล่าละกันนะคะ ถึงว่าประสบการณ์ เราไปปฏิบัติ มาที่ไหนอะไรยังไง ก็เป็น ประสบการณ์ส่วนตัวนะคะ ก็เผื่อจะมีประโยชน์กับท่านใดบ้าง ก็ลองเริ่มดูนะคะ คือ เราไปเข้าคอร์ส 10 วัน คือต้องบอกก่อนว่า เวลาที่เจอความทุกข์ เมื่อก่อนจะรู้สึกว่าเฮ้ย มันทำไมเกิดเรื่องแย่ๆแบบนี้กับเรา นะคะ แต่กำลังจะบอกว่าเมื่อได้ปฏิบัติไปแล้วสักระยะหนึ่ง ทุกคนจะบอกว่า หรือแม้แต่ตัวเองบอกว่า ต้องขอบคุณความทุกข์ครั้งนั้น ที่ทำให้เราหาวิธีการคือหนทางแห่งการพ้นทุกข์ เลยไปหาวิธีปฏิบัติ อะไรเงี้ยนะคะ อันนี้ก็ ใครที่ทุกข์อยู่อาจจะยังคิดไม่ออกนะคะ ว่าเฮ้ยมันจะจริงเหรอ แต่อันนี้ จากที่เราเคยมีประสบการณ์และผ่านมาแล้ว ก็จะบอกว่าถ้ามีความทุกข์อยู่นะคะ ลองดูนะคะ หา หนทางก็คือพูดง่ายๆว่า องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านบอกทางไว้แล้ว เราก็เดินตามท่านเลยนะคะ ไม่ว่าท่านจะ พูดง่ายๆว่าท่านถูกจริตแก่แนวไหน ถนัดแนวไหน หรืออะไรก็แล้วแต่พบครูบาอาจารย์ที่ถูกเขาเรียกเคยทำบุญร่วมกันมาก็ ปฏิบัติเลยนะคะ ลองดูเลยสักครั้งหนึ่งนะคะ มันจะเป็นจุดเปลี่ยนในชีวิตของคุณจริงๆนะคะ จะบอกว่า อีกกรณีหนึ่งก็คือ อันนี้ขออนุญาตนะคะพอดี เมื่อก่อนและถึงปัจจุบันก็คือพูดง่ายๆว่าเป็นคนที่ชอบ เขาเรียกว่าเป็นหมอดู แล้วก็มักจะต้อง คือรู้ความทุกข์ของแต่ละคนเนี่ยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยกำลังจะบอกว่า แนะนำเลยนะคะ ต้องลองปฏิบัติดูตามที่พระเจ้าสอนไว้ เดี๋ยวต่อ EP หน้านะ เพราะมันหมดเวลาแล้วนะคะ ดีนะคะ